สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ ท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพ ท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์ อดีตอาจารย์ใหญ่ และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรก ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี เก้า เดือน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการนี้ด้วย ท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์ สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยา เป็นธิดาของพระยาพระรถราชา กับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชา เกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร เข้ารับการศึกษาชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์ และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกา เพื่อไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก คณะศึกษาศาสตร์ ด้านการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกาและเข้ารับราชการเป็นอาจารย์โท ตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการศึกษา ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน ซึ่งต่อมาคือโรงเรียนจิตรลดา ท่านผู้หญิงทัศนีได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรก โดยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่ออายุครบ หกสิบ ปี ได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดา และเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จนถึงปลายปี จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้หญิงทัศนีเป็นผู้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและพัฒนาเยาวชนในฐานะผู้บริหารและกรรมการองค์กรด้านการศึกษามาโดยตลอด ในโอกาสอายุครบร้อยปีในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สองแก่ท่านผู้หญิงทัศนีและในโอกาสเดียวกันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพัฒนาศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปอมื้อจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายสมพรบุญยคุปต์มีบุตรหนึ่งคน